สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวป้อมสิพามานำข่าวนะครับเลขเด็ดส่างกกอกครับ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีครับบ่าวป้อมก็กลับมาจากเรียนครับมาทำข่าวนะครับบรรยากาศมื้อนี้ก็คน หลายครับพอสมควรครับฝนบ่ตกครับอากาศดีครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกับบ่าวป้อมด้วยครับ คนเริ่มมาหลายแล้วครับโอ้คนมอไซค์จอดเต็มครับ เห็นไหมพี่น้องมอไซค์จอดหลายขนาดครับหอดทางเข่าเลยเด้อครับ ขวามือครับ เห็นไหมครับพี่น้องเขากสิมาได้น้ำคนละขวดเมื่อพร้อมนะครับ พี่น้องนะครับนี่ครับได้น้ำนะครับ โลชั่นทาผิวโอ้ยโบแม่นะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องครับ นะครับแวะมาดูข้างในครับ เดี๋ยวคงมาชมข้างในกันนะครับ พี่น้องว่าพี่น้องสีมาจากทางบ้านใดเนี่ยนะครับ แล้วก็สีมาหลายปันใดนะครับ อันนี้เป็นช่วงแรงครับ เวลาก็ ยามแรงครับพี่น้องของวันเสาร์ครับ สวัสดีครับ มาแต่บ้านใดครับเนี่ย
อยู่บ้านว่านี่นะจ้า
อ๋อบ้านว้าบ่ครับอ๋อ
บ้านอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย
คนมาหลายบ่ครับเบอร์นี้
หลาย2 วันแล้วเยอะมากค่ะ
แม่นบ่ครับอ๋อสวัสดีครับ มาติดตามครับอย่างต่อเนื่องครับ <laughs> เพิ่นเห็นเลขตัวใดแล้ววันนี้
ก็เห็นเป็นบางคนน่ะนะ
เห็นเป็นบางคนเนาะ
บ้าน ค่ะ
พี่น้องชมนะครับ บรรยากาศด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ มีคนนะครับเข้ามา ไหว้บูชานะครับ พร้อมน้ำเขียวน้ำมะพร้าวนะครับ มาตามชื่อเสียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ คุณพี่มาจากบ้านไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านกอค่ะ
บ้านก่ออะไรครับก่อกลาง
กอกลางนี่ค่ะจ้ะ
โอ้ก่อกลางครับ
ค่ะ
บังเอิญว่าผมกับหูจักครับเพราะว่าผมไทยอากาศครับ
<laughs>
<laughs> บ่แม่นไทยอื่นไทยไกลครับ
โอ้อันนี้บ่ฮู้เด้อค่ะพุ่นเลยไปตั้งไกลได้นี่โค้งมานี่
อ๋อครับ
เออ
อ๋อผมมาเทื่อแรกมันบ่ครับ
จ้าเพิ่งมานะคะ
ได้ตัวดีหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะยัง
ยังครับเอามาส่องน้ำกันครับมื้อนี้
<laughs> งวดนี้ล่ะงวดนี้ จ้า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 
ฮะ
<laughs>
อะไร
บ่าวป้อม YouTube ช่อง Life in Isan นะครับ
<laughs> ครับ ครับวันนี้ก็มาดูต่อนะครับมื้อนี้ก็พี่น้องมาหลายบ่ครับพี่แอดมินมื้อนี้
เพิ่นว่ามื้อเช้านี่หลาย
หลายบ่
ครับ
โอ้ยพอดีบ่าวป้อมก็ยังเรียนหนังสืออยู่ครับเห็นหน้าสำนีก็ยังเรียนอยู่เลยครับ <laughs>
คึกคักครับ คนหลายครับคึกคัก
มีตัวไหนเด่นๆแล้วบ่ฮึ
เพิ่นว่าตัวใดก่อนก็คือเอาไป240บ่
เห็นตัวใดหรือบ่แม่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแต่บ้านไหนครับพี่น้องทางไหนครับเนี่ย มาแต่อากาศคุ้มเลยครับ
อยู่ทางโค้งค่ะโค้งนมสดอยู่นี่ค่ะ
โค้งนมสดเนาะ
เจ้าอยู่ช่องใดนี่
ผมอยู่ช่อง Life in Isan ครับบ่าวป้อมครับผมก็คนอากาศครับ เดี๋ยวซีไล่ว่าบ่าวป้อมลูกไปอีกแล้ววันนี้ <laughs> อันนี้ก็รู้จักกันครับ
เรียนรุ่นเดียวกัน
ครับผม
คือใหญ่คือกระดอกกระเดียวกับหมู
อ๋อเพราะเอิญช่วงนี้เป็นผู้มีอันจะกินครับก็เลยอ้วน
อันนี้แสดงว่าไม่มีอันจะกินเลย
<laughs> เดี๋ยวครับ ข้างในมีผู้ใดเห็นเลขยังแล้วบ่ครับนี่ ว่าถ้าทำสัมภาษณ์ได้เลขตัวไหนครับเนี่ย ยังครับยังครับแสดงว่า ยังเก็บไว้ก่อนครับใกล้ๆงวดใกล้ๆงวดแล้วที่ปล่อยครับเพราะว่าเมื่อกี้มีแฟนเพจเพิ่นบอกว่าเฝ้าปล่อยหลายเจ้ามือสีอันเพิ่นว่าอย่างนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาตามติดครับบ่าวป้อมสีพาไปนำจนฮอดวันที่30แล้วครับสีมาบ่อยแต่แท้ครับใกล้บ้านปานนี้ครับ <laughs> พี่น้องลองส่องเมืองนะครับลองส่องเมืองเผื่อพี่น้องผู้ใดนะครับตาดีนะครับเห็นในส่างกกอกว่าเป็นเลขอย่างก็ บอกบ่าวป้อมเลยเด้อ <laughs> บ่าวป้อมไปชี้มาน้ำเฝ้าน้ำกันนี่แหละครับ
ตาดีก็ได้นะครับ
ตาดีได้ครับตาไม่ดีก็ได้ครับ บทคนจะถูกเท่าใดก็ถูกครับ พี่น้องลองเบิ่งดูครับในส่างนะครับเห็นเลขตัวใดนะครับคอมเมนต์มาบอกบ่าวป้อมด้วยครับเด้อนะครับ มื้อนี้กะช่วงแล้งครับอากาศกะดีอยู่ครับฝนกะบ่ค่อยห้ำคือช่วงเช้าครับ ถ้าฝนพลำๆนะครับห้ำๆเนี่ยจักหน่อยกะพี่น้องกะสิหน่อยจักหน่อยเด้อครับ
ไปแล้วพายุ
อ๋อแม่นบ่ครับพายุลูกครึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะพายุโนอื่นเนาะไม่ โนก็ไม่อื่นก็คือเปียกเนาะไม่เปียก <laughs> โอ้มันก็เลยบ่เปียกแล้วมันไปแล้ว ลูกครึ่งอเมริกาอีสาน <laughs> วันนี้ก็มีนะครับ ทั้งน้ำเขียวนะครับทำมะพร้าวนะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทั้งนี้แม่นวะครับพี่ถือซองลาดแม่นวะครับพี่ <laughs> ได้เลขยังแล้วบ่ครับนี่ ต้องมาถามพี่น้องทางโรงพยาบาลอากาศครับ
อันนี้พี่น้องมาจากอากาศจ้า
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพี่น้องนะครับมาจากบ้านอากาศนะครับตำบลอากาศนะครับนี่ก็ มานะครับพร้อมเห็นไหมครับ อาวุธพร้อมมือครับทั้งน้ำเขียวทั้งมะพร้าวครับเห็นไหมครับพี่น้องมีความพร้อมเต็มที่นะครับวันนี้บ่าวป้อมก็มาทำข่าวเต็มที่นะครับอยากจะส่งเสริมให้ส่างกกอกนะครับใกล้บ้านวาใหญ่เรานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันครับก็เลยมาทำข่าวนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่อง Life in Isan นะครับพี่น้องนะครับเสียงดังฟังชัดครับ คิดยังบ่ออกบอกบ่าวป้อมครับสิไปหาบันเบิงครับ พอลังเทื่อบ่าวป้อมก็ขึ้นบ่ออก <laughs>
ขอโชคขอลาภขอให้สำเร็จในหน้าที่การงานได้หมดครับ
เบิ่งบรรยากาศทางทีมงานด้วยครับเด้อนะครับทางนี้เพิ่นก็สิมาขอตัวเด็ดผมก็สิบอกขอครับผมก็สิจอบเบิ่งกับทางทีมงานโรงพยาบาลนี่แหละครับเพื่อได้ตัวดี
นั่นเลยอันนี้นะ ว้าวก็ดี อยู่นะ
เดี๋ยวพี่น้องมาส่องเลขเบิ่งในส่างกกอกกับบ่าวป้อมนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับแต่ละมุมนะครับแต่ละบ่อนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นะครับเห็นไหมครับแต่ละคนก็สิมีสมาธินะครับ อย่างขมันคันแข็งนะครับ บ่าวป้อมก็สิถ่าจอบมาได้ตัวใดกระซีบเนี่ยเด้อห้ามฟ้าวบอกไว้บ่ให้บอกไว้เพิ่นให้ว่ายันเจ้ามืออันกระซิบเอาสิมานำคู่มือคู่มือ ตกลงเห็นยังเขาตัวใด <laughs> ก็ยังบ่เห็นเลยครับ พี่น้องมาเบิ่งในสางนะครับเด้อ ว่าวนซ้ายวนขวาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆสางเบิ่งนะครับเบิ่งรอบๆสางว่าสิเห็นตัวใดเนี่ยเด้อครับ
เบิ่งพญานาค
ใส่หนอ
เมื่อวานเนี่ยเขาเจ้าเห็นเลยอยากเห็นคือเขาเจ้าบ่เห็น
เมื่อวานนี้มีคนเห็นบ่ครับ
นี่เห็นหกคน
แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็น
เห็นพญานาคสององค์ว่าซั่น
พญานาคสององค์อยู่ในบ่อ
สียังครับเนี่ย
ฮะ
ข้าเจ้าเว้าแนวใดบ่เพิ่นฟังเนี่ยบังเอิญบ่ได้มาเมื่อวานได้ข้าวฝน
เขาเจ้าก็ว่าเห็นอยู่ว่าเฮี้ยงกันอยู่ตั้งหัวขึ้นเห็นหนวดเห็นหางเห็นเกล็ดนะเขาเจ้า
อ๋อสียังครับ
สีขาว
โอ้เป็นสีขาว โอ้แสดงว่า
เขาเจ้าว่างาม
โอ้แสดงว่าเทพเพิ่น
เขาเจ้าเห็นแรงค่ำกว่านี้
แสดงว่าปู่ขาวเพิ่นแปลงเป็นพญานาคให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ โอ้จะอ่อนผู้ได้เห็นคือเป็นมือบุญขนาดเนาะ
เพิ่นได้ไปเข้าฝันก็ว่าสีขาวเป็นฤาษี
ครับครับ
ที่อยู่ประจำบ่
ก็ประมาณ
เขาเจ้าเห็นแล้วเรียกมาเบิ่งคือเขาเจ้าบ่เห็น
โอ้ครับ
บ้านนี่นะบ้าน
อ๋อไทยบ้านว้านี่บ่ครับเพียน
บ้านว่า
โอ้ครับ
ที่มาเบิ่งซองเถื่อแล้ว ตัดหญ้างัวแล้วก็ลบมา
ครับ
เรายังมาเห็นคือเขาเจ้าเห็นนะบ่เห็น
ต้องเรียนมาเฝ้าเบิ่งตลอด
ครับตอนนี้เขาก็ต้องใช้ความเพียรพยายามกันนิดนึงนะครับด้วยนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันบ่ง่ายครับแต่มันก็บ่ยากคือกันแม่นบ่ครับ
หาพูดแล้วหาเพื่อนบอกพูดแล้วมีผู้หนึ่งแล้วเพื่อนก็บอก มีเจ้าเดียวเพื่อนบอก
อ๋อครับก็ ต้องรอครับต้องรอผมก็สิมาจอบเรื่อยๆครับเพราะว่าจากที่ฟังเพิ่นคุยกันแล้วก็ดวงสมพงษ์กันเนาะ
เพราะว่า เพื่อนอยู่ตรงนี้ไม่พ้นเล็กน้อยแล้วคนหนุ่ม
เดี๋ยวเย็นนะ
บอกแล้ว บอกเลย สองงวดเขาจะบอกมาสองเพื่อนหมาเพื่อน หลานกำนัน
โอ้เพิ่นมีเซนส์ของเพิ่น
ครับพี่น้องก็ชมภาพบรรยากาศนะครับ พี่น้องกำลังไหลมาหลายสารทิศนะครับเด้อนะครับ ทุกคนพร้อมมือครับด้วยมะพร้าวนะครับ แล้วก็น้ำเขียวครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องทางไกลผู้ใดนะครับ อยากมาเบิ่งโชคเบิ่งลาภนะครับเผื่อสิได้ดวงดีครับ พี่น้องก็สามารถนะครับ แวะมาได้ที่บ้านวาใหญ่นะครับตำบลยาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ พี่น้อง นะครับ พี่น้องดูนะครับพี่น้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงขี้ธูปครับพี่น้องพี่น้องเพิ่นจุดธูปไว้ครับ ดูใกล้ๆก่อนครับ สังเกตก่อนครับ เบิ่งมีตัวใดดีบ่ครับพี่น้องเล็งเลยครับ ส่องดีๆด้วยครับใครๆครับใครครับค้าครับ
73บ่คะ
เบิ่งในขี้ธูปนี่แหละครับ พี่น้อง โอ้นะครับเดี๋ยวชิมาซูมเบิ่งนำกันในกล้องนี่แหละครับ เพราะว่านี่แหละครับที่มานะครับ ผู้ใดได้โชคก็สิได้รอบนี้แท้ๆนะครับ พี่น้อง ก็ด้วยความศรัทธานะครับ ของพี่น้องจากหลากหลายที่นะครับ ที่มา เฝ้านะครับ มาเยี่ยมมาไหว้เทพด้วยครับ เด้อ พี่น้องอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจติดตามนะครับ ข่าวส่างกกอกนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง บ่าวป้อมนะครับ Life in Isan นะครับ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวป้อมสิตามฮอตมือสุดท้ายเลยครับ พี่น้องนะครับแล้วก็อย่าลืมมาตามกับบ่าวป้อมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
ทำแบบนี้